ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เจี๊ยบจะมาสอนวิธีทำกระทงจากกระดาษสาค่ะ เป็นงานจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่ได้นำเสนอเกี่ยวกับการทำกลีบคอม้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำจากกระดาษสาสีเขียวนะคะ กลีบคอม้าแบบนี้นะคะ เราจะทำไว้เส้นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราจะใช้ขนาดไหนนะคะ เราก็ ตัดให้เหลือเฉพาะส่วนที่เราจะใช้ความยาวเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นที่เจี๊ยบใช้เนี่ยคือแค่สิบ สิบสามนิ้วนะคะ จะเป็นแค่ประมาณ สิบสาม นิ้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ เจี๊ยบจะใช้จานกระดาษค่ะ เป็นจานกระดาษชานอ้อยนะคะ แบบนี้นะคะ ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเนาะ แล้วก็จะเป็นถ้วยนะคะ เป็นถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ของถ้วยก็จะประมาณสัก สิบสี่ เซนค่ะ ประมาณนะคะ สิบ สิบ สิบสี่ สิบสี่ เซนค่ะ นะคะ ประมาณ สิบสี่ เซนนะคะ ก็เราจะใช้ทั้งจานและก็ ถ้วยนะคะ ถ้วยก็จะประมาณ ถ้วยจะใหญ่กว่านะคะ ประมาณ สิบแปด เซนค่ะ ถ้วยก็จะประมาณ สิบแปด เซนนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะใช้ต่อกันแบบนี้ ลักษณะต่อแบบนี้นะคะ เพื่อให้มีกระทงของเราจะมีความสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเนาะ จิ๊บจะขออนุญาตใช้ปืนกาวนะคะ ในคลิปนี้เนาะ เพื่อจะสะดวกในการทำนะคะ เพื่อความรวดเร็วด้วยค่ะ นะคะ แบบนี้ค่ะ พอเราได้คอม้านะคะ ความยาวแบบนี้ปั๊บ เราก็จะวัดให้พอดีกับตัว ตัวของถ้วยนะคะ วัดโดยรอบนะคะ แล้วก็ทำการติดนะคะ ติดคอม้านะคะ เจี๊ยบวัดได้อยู่ประมาณ สิบสาม นิ้วนะคะ ความยาวที่เราจะใช้นะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งติดออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ติดออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการติดกระทงกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ติดกระทงกันเลยนะคะ โดยที่เราจะต่อให้เป็นแบบสองชั้นแบบนี้นะคะ ลักษณะคือคว่ำจานลงแบบนี้ค่ะ คว่ำจานลงแบบนี้นะคะ เพื่อจะทำให้กระทงของเรามีความสูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ ถ้าเราไม่ต่อจานมันจะ มันจะต่ำไปค่ะ มันจะต่ำไปนะคะ เราจะทำการต่อค่ะ ต่อ ต่อจานนะคะ ต่อจาน ให้แบบลักษณะการคว่ำแบบนี้นะคะ เราใช้ปืนกาวนะคะ เจี๊ยบขออนุญาตใช้ปืนกาวนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ คอม้านะคะ เราจะทำแบบเส้นยาวๆไว้ค่ะ แล้วถ้าเราใช้ความยาวเท่าไหร่นะคะ หรือถ้าใครอยากได้กระทงที่ใบใหญ่ขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทำการต่อนะคะ ต่อกระทงนะคะ ให้มีความสูงประมาณนี้ค่ะ แล้วนะคะ พอต่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อเสร็จแล้วปั๊บนะคะ เราก็จะ ติดกลีบบัวค่ะ กลีบบัวแบบนี้นะคะ จะเป็นงานจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แบบนี้นะคะ กลีบบัวตัวนี้เป็นงานเหมือนจริงนะคะ เป็นงานเหมือนจริงมากนะคะ แบบนี้นะคะ กลีบบัวนะคะ แบบนี้ค่ะ เจี๊ยบเลือกใช้วันนี้นะคะ ให้คอม้าข้างในเป็นสีเขียว สีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็กลีบบัวจะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ ทำการติดกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จะใช้กาวที่ทำดอกไม้ก็ได้นะคะ จะใช้กาวที่ทำดอกไม้โดยเฉพาะก็ได้ค่ะ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วนะคะ จะได้แห้งไวด้วยค่ะ เจี๊ยบจะขออนุญาตใช้เป็น ปืนกาวนะคะ ใช้ปืนกาวยิงได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ติดตรงโคนเล็กน้อยนะคะ ติดไม่เยอะนะคะ ติดตรงโคนเล็กน้อย กะให้ห่างพอดีนะคะ ให้ห่างพอดีไม่ชิดแล้วก็ไม่ห่างจนเกินไป ก็คือกลีบชนกลีบเลยค่ะ กลีบชนกลีบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า มันจะมีรอยต่อของถ้วยกระดาษ ให้เราใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์วัด มันจะพอดีเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ โคนนะคะ จะเป็นโคนตรง ตรงรอยต่อข้างล่างของ ของถ้วยกระดาษนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเกณฑ์ได้เลยนะคะ กลีบของเราจะมีความเท่ากันทุกกลีบนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีความเท่านะคะ ไม่มีความ ความสูงจะไม่เท่านะคะ แบบนี้นะคะ ก็ติดไปเรื่อยๆนะคะ ติดให้กลีบชนกลีบเลยค่ะ กลีบ ติดให้กลีบชนกลีบนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้ามีกาวทำดอกไม้นะคะ กาวที่ใช้ทำดอกไม้โดยเฉพาะนะคะ ที่เจี๊ยบพูดถึงบ่อยๆนะคะ ตัวนั้นก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราต้องการเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ เจี๊ยบก็เลยขออนุญาตใช้เป็นปืนกาวนะคะ แบบนี้นะคะ ติดได้เลยนะคะ ให้กลีบชนกลีบค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องสับหว่างในชั้นถัดมาด้วยนะคะ กลีบบัวตัวนี้เป็นงานเหมือนจริงค่ะ สวยมากค่ะ กลีบจะพริ้วมากนะคะ สวยมากค่ะ กลีบกระดาษสานะคะ มีความแข็งแรงนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะกลัวว่ากลีบจะจะยับนะคะ หรือจะเสียหายเสียทรงง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่างานจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันรับประกันได้ในส่วนของในส่วนของตัวกลีบนะคะ ตัวนี้เจี๊ยบแบบใช้แบบไม่ดามลวดนะคะ ไม่ดามลวดเนาะ เพราะเป็นกระทงลอยน้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ ชั้นที่หนึ่งเราได้แล้วนะคะ ติดให้กลีบชนกลีบเลยค่ะ กลีบชนกลีบ กลีบชนกลีบ กลีบชนกลีบแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จนรอบนะคะ ในในรอบแรกรอบที่หนึ่งนะคะ ในรอบที่หนึ่งนะคะ พอรอบที่สองเราจะสับหว่างค่ะ เราจะสับหว่างกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ ติดลงไปเลยนะคะ ติดลงไปเลยค่ะ เป็นการสับหว่างนะคะ มันจะมี มันจะมีระหว่างกลีบอะค่ะ เราก็ติดไปได้เลย สังเกตนะคะ กลีบบัวของเจี๊ยบนะคะ จะมีความแข็งแรงทนทานพอสมควร ค่อนข้างดีเลยค่ะ ค่อนข้างหนาเลยนะคะ เพราะว่าอะไร มันเป็นงานจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะว่ากลีบบัวของเราจะเสียทรงนะคะ อันนี้อยู่ในชั้นที่สองนะคะ อันนี้อยู่ในชั้นที่สองค่ะ ติดรอยสับหว่างไปเรื่อยๆค่ะ ติดรอยที่เป็นระหว่างกลีบไปเรื่อยๆนะคะ ติดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนครบนะคะ จนครบรอบ จนครบรอบของถ้วยนะคะ ของถ้วยกระดาษค่ะ งานกระทงใกล้มาแล้วนะคะ งานกระทงที่จะถึงใกล้มาแล้วค่ะ เราเตรียมไว้ได้นะคะ แบบนี้เนาะ โดยที่ไม่ต้องรีบค่ะ เราเตรียมไว้ได้โดยที่ไม่ต้องรีบ เอ่อ ลักษณะของกลีบบัวจะอยู่ทรงแบบนี้ไปตลอดนะคะ จะไม่มีการเสียทรงนะคะ จะไม่มีการเสียทรงเนาะ เพราะเป็นงานจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ในตัวของกลีบมีความแข็งแรงทนทานค่ะ นะคะ สีและกลีบนะคะ สีและสีและกลีบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราสามารถทำไว้ ทำไว้ได้ค่ะ ท่านไหนที่ทำเป็นต่อยอดเป็นอาชีพนะคะ เราสามารถที่จะทำไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ชั้นที่สองทำได้แล้วแบบนี้นะคะ กลีบบัวสวยงามมากค่ะ มีน้ำหนักพอสมควรนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบเลือกใช้เป็น เป็นจานกระดาษชานอ้อยนะคะ กับถ้วยกระดาษชานอ้อยนะคะ ค่อนข้างใช้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เจี๊ยบแนะนำให้เป็นแบบนี้นะคะ กระดาษชานอ้อยนะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักใช้ได้ดีทีเดียวค่ะ กลีบบัวหรือกระทงบัวนะคะ ชุดนี้ยังสามารถทำเป็นฐานรองพระได้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นถัดไปนะคะ ชั้นที่สามนะคะ ชั้นที่สาม เราอาจจะเหลื่อมเขาลงมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ รอย ถ้าตรงนี้มันจะดู มันจะดูแน่นไปนะคะ เจ๊ว่ามันจะดูแน่นไป หรือถ้าใครจะติดในชั้นข้างบนอยู่ก็ได้ค่ะ แต่เจ๊ว่าขยับลงมาชั้นล่างเลยก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะนะคะ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบลองติดให้ดูนะคะ แต่ถ้าว่าถ้าใครนะคะ ชอบที่จะให้มีบัวหนาๆหน่อยแน่นๆหน่อยจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ อยู่ชั้นบนก็ได้นะคะ แต่เจี๊ยบว่ามองว่า เราอาจจะข้างล่างเลยก็ได้ค่ะนะคะ เป็นชั้นที่เป็นชั้นที่สามนะคะ หรือถ้าท่านไหนจะเป็นลักษณะของบัวบานไปเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ลักษณะของตัวบานไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเจี๊ยบจะลองติดเป็นลักษณะตูมก่อนนะคะ ในชั้นที่ในชั้นที่สามนะคะ ในชั้นที่สามติดเลยค่ะ ติดเลยนะคะ ตรงนี้มันแล้วแต่ความชอบนะคะว่าเราจะว่าเราจะ กี่ชั้นค่ะ จะทำบัวกี่ชั้นอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เราอาจจะขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ไล่ระดับนะคะ เพื่อติดไล่ระดับนะคะ ก็คือข้างในชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนะคะ พอชั้นที่สามปั๊บเราก็อาจจะไล่ระดับนิดนึงนะคะ ให้มันเหลื่อมกันนิดนึงค่ะ ให้เหลื่อมกันนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ ดูการสับหว่างอะค่ะ การสับหว่างหรือรอยระหว่างกลีบอะค่ะ รอยระหว่างกลีบนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ ในชั้นที่สาม ในชั้นที่สามค่ะ กลีบจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ กลีบจะเป็นสีชมพูอ่อนตัดกับตัวของเอ่อคอม้าสีเขียวได้สวยมากค่ะ คอม้าข้างในจะเป็นสีสีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้ม เอาพอมาตัดกับกลีบสีชมพูอ่อนสวยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรื่องสีของกลีบบัวหรือกลีบหรือสีของกลีบคอม้าแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แมทสีกันได้เป็นสีเดียวกันก็สวยนะคะ ก็คือคอม้าสมมุติว่าคอม้าสีชมพู กลีบเป็นกลีบบัวสีชมพูก็สวยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย แบบนี้นะคะ ติดจนครบนะคะ ติดระหว่างกลีบจนครบ ระหว่างกลีบจนครบนะคะ จนครบนะคะ ในชั้นที่สามนะคะ ติดระหว่างกลีบจนครบในชั้นที่สามค่ะ เราจะยังคงลักษณะเหมือนเป็นบัวตูมอยู่นะคะ ในชั้นที่สามค่ะ จำนวนชั้นหรือจำนวนกลีบของบัวแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ว่าเราอยากจะได้ให้บัวหนาแน่นหรือว่าจะให้บางๆนิดนึงนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย แบบนี้ค่ะ เราก็จะติดได้แล้วนะคะ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สามค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นการจะเป็นลักษณะ ชั้นที่สามยังคงลักษณะของบัวยังจะเป็นบัวตูมอยู่แบบนี้นะคะ พอชั้นที่สี่นะคะ ก็เจี๊ยบจะทำการติดลักษณะให้เป็นบัวบานเลยค่ะ เป็นลักษณะบานออกมานะคะ โดยที่เราจะใช้ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ติดนะคะ เราจะเป็นบัวบานในชั้นที่สี่นะคะ ให้เหลื่อมลงมานิดนึงก็ได้ค่ะ มันจะอยู่ระดับขอบข้างล่างนี้พอดีเลยนะคะ ขอบข้างล่างนี้พอดีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใครจะใช้สามชั้นก็ได้นะคะ ใช้สามชั้นก็ได้ หรือจะดีไซน์ให้ตกแต่งกับดอกไม้อย่างอื่นด้วยก็ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวเจี๊ยบจะตกแต่งด้วยดอกซากุระนะคะ ซากุระบลอสซัมค่ะ สีชมพูนะคะ ซากุระบลอสซัมสีชมพู จะแต่งเป็นดอกเดซี่หรือว่าดอกต่างๆที่เราชอบก็สวยค่ะ ก็สวยนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะติดให้รอบเลยค่ะ เป็นชั้นสุดท้ายนะคะ เป็นชั้นสุดท้าย หรือถ้าใครอยากจะติดอีกชั้นหนึ่งก็ยังได้นะคะ ก็ยังได้ มันแล้วแต่ความชอบเนาะว่าใครอยากได้แบบกระทงแบบใหญ่ๆเลยอะค่ะ บานใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ติดไปเรื่อยๆค่ะ ข้อดีของงานกระดาษสานะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเตรียมไว้ล่วงหน้าได้ค่ะ เราไม่ต้องไปรีบในวันสุดท้ายนะคะ ในวัน ในวันสุดท้ายถ้าใครที่จะทำเป็นต่อยอดเป็นรายได้เสริมนะคะ หรือจะจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราทำ เราทำไว้ได้นะคะ เราทำไว้ได้ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องรีบด่วนนะคะ ในวัน ในวันจริงนะคะ อันนี้ทำล่วงหน้าไว้ได้เลยนะคะ เราเตรียมทำล่วงหน้าไว้ได้เลยค่ะ ติดไปจนครบนะคะ จนครบรอบเลยค่ะ จนครบรอบนะคะ กลีบบัวพิเศษมากตัวนี้นะคะ จะเป็นงานเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ แล้วบวกกับความเป็นกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะมีความค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็อยู่ทรงค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ในเรื่องของกลีบนะคะ ตัวนี้เจี๊ยบใช้แบบไม่ต้องติดลวดนะคะ ไม่ต้องติดก้านลวด แข็งแรงมากนะคะ อยู่ทรงมากๆเลยนะคะ แบบนี้เราได้แล้วนะคะ ลักษณะของกระทงกลีบบัวนะคะ แบบนี้จะทั้งหมด หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้นนะคะ สี่ชั้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ ถ้าเราคิดว่าเรายังอยากจะให้บานอีกนิดนึงนะคะ เราอาจจะติดอีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ ตรงที่เป็น เป็นระหว่างอะค่ะ ระหว่างกลีบอะค่ะ ติดเลยก็ได้นะคะ ติดเลยก็ได้ อีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือเราจะพอแค่นี้ก็ได้ค่ะ ถ้าสมมติติดอีกชั้นมันก็จะบานออกไปอีกแบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามมากขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ติดให้ดูนะคะ เดี๋ยวติดให้ดูค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนแรกเจ๊ก็ว่าจะเอาแค่สี่ชั้นเนาะ แต่ทีนี้ดูแล้วอยากจะให้มัน มันบานเพิ่มขึ้นนะคะ บานเพิ่มขึ้นเราก็ติดเพิ่มก็ได้ค่ะ ติดเพิ่มก็ได้ มันก็จะกลายเป็นลักษณะของ เอ่อ กระทงค่อนข้าง ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าฐานนะคะ อย่างที่เจี๊ยบวัดให้ดูตอนแรกนะคะ ฐานของฐานของจานกระดาษนะคะ ฐานของจานกระดาษชานอ้อยนะคะ แบบนี้นะคะ เราอาจจะติดเพิ่มไปด้วยนะคะ ลักษณะก็คือตูมสามชั้นบานออกมา สองชั้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แต้มไปได้เลยนะคะ ระวังมือโดนกาวนะคะ ระวังมือโดนปืนกาวจะค่อนข้างร้อนค่ะ นิดนึงนะคะ เรา ติดไปเลยค่ะ ติดจนครบนะคะ ติดจนครบรอบนะคะ ปืนกาวก็คือจะแห้งไว แต่ถ้าว่าใครทำดอกไม้อยู่แล้วนะคะ เจี๊ยบแนะนำตลอดเนาะ เป็นดอกไม้ที่ใช้ทำ เป็นกาวที่ใช้ทำดอกไม้นะคะ ใช้ตัวนั้นได้นะคะ ใช้ตัวนั้นได้ เราขยับเคลื่อนนิด ได้นะคะ จัดทรงได้ค่ะ เพราะว่ากระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อดีก็คือเขาจะอยู่ตัวนะคะ เขาจะอยู่ตัวไม่เสียทรงนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แต่ว่าในความแข็งแรงก็มีความพริ้วนะคะ พริ้วเหมือนจริงมากนะคะ ตัวนี้ค่ะ กลีบบัวจะเป็นงานเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะติดให้รอบเลยค่ะ อันนี้คือค่อนข้างใหญ่นะคะ สามารถปรับได้นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการได้เลยนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบติดให้ดูจน จนเห็นถึงทุกชั้นเนาะ จะได้เห็นภาพนะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ ปรับได้ให้จะเอากลีบกี่ชั้นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้นะคะ เราสามารถจัดทรงได้นะคะ เคลื่อนไหวได้นะคะ จัดทรงได้ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ การสับหว่างกลีบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้กระทงแบบนี้นะคะ กระทงแบบนี้ จัดนิดๆหน่อยๆได้นะคะ จับจัดให้เขาอยู่เป็นทรงด้าน แบบเอ่อคลี่ๆหรือแบบยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ให้ดูความสวยงามดูสมดุลนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ได้เลยเนาะ เจี๊ยบจะแต่งด้วยดอก แต่ถ้าเราตัดด้วยดอกสีขาวก็สวยนะคะ แต่อันนี้คือดอก อ่า จะเป็นดอก ซากุระบลอสซัมนะคะ ซากุระบลอสซัมนะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพูอาจจะเข้มนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัดกับกลีบบัวนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นซากุระบลอสซัมค่ะ เราอาจจะ เราอาจจะแซมด้วยสีขาวก็ได้นะคะ หรือ หรือว่าจะแซมเป็นสีชมพูแบบนี้ก็สวยค่ะ แบบนี้นะคะ นะคะ แบบนี้ค่ะ เสียบไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แต่งนิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่ากลีบบัวมีความสวยงามอยู่แล้วนะคะ อันนี้แต่งนิดๆหน่อยๆนะคะ หรือจะแต่งไว้ข้างบนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่งไว้ข้างบนขอบขอบของเอ่อ คอม้าแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ จะเป็นซากุระบลอสซัมค่ะ ตัวนี้งานตัวนี้จะสวยมากค่ะ กลีบเขาจะเพรียวๆนะคะ เพรียวๆ เรียวๆอะค่ะ แล้วก็แซม เข้าดอกนะคะ เข้าดอกด้วยเกสร นะคะ เกสร คือสวยมากนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หรือจะแซมไว้ข้างบนก็ได้ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ อันนี้คือแซมไว้ข้างบน เจี๊ยบลองทาบให้ดูนะคะ แต่อันนี้คือแซมไว้ข้างๆแบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แซมไว้แบบนี้ก็ได้ แซมไว้ข้างบนก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะคะ เป็นซากุระบลอสซัมค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ปลายกลีบเขาจะเพรียวๆค่ะ เป็นเพรียวๆเรียวๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะ กระทง จากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้างในจะเป็นกลีบคอม้านะคะ ข้างนอกจะเป็นตัวของกลีบบัวค่ะ เป็นกระทงกลีบบัวนะคะ งานจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดูค่ะ ใกล้ถึงวันลอยกระทงกันแล้วนะคะ ข้อดีก็คือเราสามารถเตรียมไว้ล่วงหน้าได้นะคะ เตรียมไว้ล่วงหน้าได้ กลีบตัวนี้มีความพริ้วสวยงามมากค่ะ กลีบเหมือนดอกบัวนะคะ กลีบเหมือนบัวจริงมากๆค่ะ แบบนี้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ